อ่าพร้อมไหม มาพี่บีมครับวันนี้มา
ครับผม
ก็คือร้องเพลงในรอบหลายเดือนเหมือนกัน
ใช่ครับ เอ่อ จริง ๆ ก็คืออาจจะตั้งแต่คอนเสิร์ตใหญ่นะ อ๋อ อาจจะ อ๋อ มีอิเวนต์ประปรายมีอิเวนต์
มีอีเวนต์
เราได้ร้องในอิเวนต์ประปราย
นิด ๆ หน่อย ๆ
ใช่ครับ ๆ ก็ ก็รู้สึกดี <laughs> นาน นาน ๆ ทีถึงจะได้แบบว่ามา มา จะเรียกอะไร มาทั้งครอบครัวแบบเนี้ยครับผม
แต่เหมือนน้องๆก็แบบแฟนคลับแน่นขึ้นทุกวันทุกวันวันนี้มีแบบปีกเปิดมาเลยพูด
มีปีก
อา มีปีก
ใช่
ปีกติดเงิน
ปีกติดเงิน
เออปีก
ครับผม ก็รอตอนที่มันเป็นกำแพงอยู่อะครับ
โอ้โห
เป็นกำแพง <chuckles>
เออ
พี่บีมพี่ออยอย่างช่วงปีใหม่เขาดาวน์งานก็ยังยังแน่นอยู่เลยนะครับตลอดไปหมด
หมายถึงงานเหรอคะ
ไม่มีงานนะ <laughs> ไม่
ไม่มีแล้วค่ะ <laughs>
ไม่ได้มีงานครับมีมีพ่อไป
แพลนเที่ยวแล้ว
ไปร้องคอนเสิร์ต อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลูก ลูกก็ส่วนใหญ่ปิดเทอมเนาะ เป็นช่วงปิดเทอม
ก็ใช่เดี๋ยวใกล้จะปิดเทอมแล้วค่ะเดี๋ยวก็หากิจกรรมไปทำ
ก็กะว่าจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่
เล็งให้ลูกทำไหมครับ <laughs> น้องอยากทำอะไร
ก็คือ อยากทำอะไรใช่ไหม เขาก็อยากจะเล่นแหละ แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวจะพาเขาไปเที่ยวแบบธรรมชาติสักหน่อยหนึ่ง ให้เขาไปคลุกดินคลุกท่ราย
ใช
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ค่ะ
อย่างล่าสุดน้องคนแฝดเล็กก็คือแบบว่าปีหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างพัฒนาการเป็นไงบ้างครับ
ปีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็คือพูดเก่ง คือ น ไม่ได้พูดเป็นคำ อย่างงี้นะเหมือนว่า
เขาพยายามฝึกออกเสียง
ใช่ครับ ก็จะพยายาม เอ๊อะ อ๊ะ เอ๊อะ เอ๊อะ อะไรออกมา อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองเนาะ เหมือนประมาณแบบว่าเขารู้ว่าแบบเขาต้องการอะไร เขาอยากได้อะไร แล้วก็บอกเราได้ว่าแบบจะเอาอันนี้ จะเอาอันนั้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดื้อด้วยครับนิดหนึ่ง
ใช่เริ่มแล้ว
เขาเรียกเขาเรียกพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ยังไม่ได้เรียก แต่ว่าเขารู้ ถ้าออยบอกว่าเอาอันนี้ไปให้พ่อ ๆ เขาก็มองไปเลยว่าพ่ออยู่ไหน แล้วเขาก็เดินไปให้ เขาจำได้แล้วว่านี่คือพ่อ
อืม
นี่คือแม่นะ นี่คือป้านุช
อืม
ป้าปุ๊ก จำ จำได้หมดทุกคน
จำได้ ๆ
เลี้ยงง่ายกว่าตอนแฝดแฝดโตไหมครับแฝด
ออยคิดว่าเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีประสบการณ์มาแล้ว
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ซีเรียสเท่าถ้าเป็นแฝดโตอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าตัวแค่นี้นะ เราจะต้องเดินประกบตลอดเวลาเลย เพราะกลัวเขาจะชนนู่นชนนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันได้
ใช่
เออ
เดินไป
<chuckles>
<chuckles> เดินไปลูก
อ่ะแล้วเดี๋ยวล่าสุดก็มีแบบว่าหลายคนแบบลุ้นว่าจะมีคนที่ห้าอะไรคนที่ห้ามาต่อไหมครับ
อ๋อ ที่ไปสัมภาษณ์พี่วู้ดดี้
อืม
จริง ๆ ก็คือเราแค่บอกให้ฟังเฉย ๆ ว่ายังมีตัวอ่อนเหลือ แต่ว่ายังไม่คิดจะใส่ตอนนี้
เหลือ
ก็คิดคิดว่าแบบ
ใช่คือเอาจริงๆอ่ะก็คือคิดว่าคงมีสี่คนละค่ะ
อืม
แต่พอเราพูดอย่างนี้อีกเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเราไปเปิดเนาะ
เออ
แต่สมมติว่าในอนาคต เกิดแบบลูกโตแล้วเหงา อยากจะมีเพิ่มก็ไม่รู้ใช่ไหม
เออ
ลูกโตนี่โตกี่ขวบที่รัก
ไม่รู้
โตแบบ เพราะนี่เราก็ สี่สิบ กว่าแล้ว เข้าใจเปล่า <chuckles>
ใช่ มันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างค่ะ
ใช
มันไม่ไม่
่
มันก็ไม่ใช่ว่าอยากจะมีแล้วมันมีได้ เพราะว่าพอท้องแฝดสองท้องอ่ะ เราคิดว่าข้างในก็คงจะพังมากระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมล่ะ
อืม
มันจะท้องอีกท้องหนึ่งออยคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ
แต่คือณตอนนี้ที่คุยกันแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อน ใช่แล้ว
อืม ครับ สมบูรณ์แล้วน่ะ แบบครบ
เออ
ครบถ้วน
แต่อีกตัวนึงก็ยังเก็บไว้อยู่ เห็นไหมคนก็เลยแบบ
อืม
เอ๊ะ ตกลงยังไง
เออเออเออ
เป็นเรื่องของอนาคต <laughs>
ณตอนนี้ก็คือมัน happy กับแบบนี้มันก็เหนื่อยแล้วแค่นี้ก็
เหนื่อยก็เหนื่อยแล้ว ไม่ใช่แค่เรานะคะ
อืม
ผู้ช่วยทุกคนก็เหนื่อยหมด อืม แต่ก็เป็นเหนื่อยที่แบบว่ามีความสุข
ใครอยากพูดใครอยากพูดตอนนี้
ลูกเรา ลูกเรามันบอกว่ากลับบ้านดีๆนะครับ บอกแฟนคลับ
เมื่อกี้ให้พูดไม่พูดเนาะ
เออเออเออ ไอเรื่องไอเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องวันเกิดที่บิ๊กไป
ครับ อ๋อ ครับ ก็เป็น ก็วันเกิดบิ๊กก็ คือเราก็ คืออะไรอะ อยาก อยากจะอวยพรวันเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็เล่าเรื่องราวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย สัพเพเหระ จริงๆก็เป็นเรื่อง ไม่รู้อะไรก็เขียนมา เขียนมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ เออ แต่ก็รู้สึกดีที่ได้ทำ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาคนอ่านแล้วก็ทำให้แบบนึกถึงบรรยากาศ แล้วก็ผมว่ามันดีอ่ะ มันดีกับการ มันเขียนออกมามันดี อืม
แต่คือหลายคนก็ยังคิดถึงแล้วก็ยังจดจำ
ใช่ ดี ดีใจมากที่แบบว่ามีคนเข้ามาอ่านแล้วก็ยังคิดถึงน้อง เออ ก็รู้สึกดี ก็ประชาสัมพันธ์เลยวันที่เก้า ก็เขามีทำบุญทุกปี
อืมวัดหนามแดง
ครบรอบวันใช่ครับ ที่ ที่เขาเสีย เขาจะมีทำบุญทุกวันที่เก้าธันวาทุกปี แต่ปีนี้ผมอาจจะไม่ได้ไป <chuckles> เอาพูด พูดไว้ก่อนว่าแบบอาจจะไม่มีโอกาสได้ไป แต่ว่าฝากทุกคนด้วยว่าถ้าเผื่อมีโอกาสไป ไป ไปร่วมทำบุญให้บิ๊กนะอืม
อย่างตัวพี่บีมก็คือยังจดจำวันเก่าๆที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับบิ๊กได้อะไรได้ได้ดีเลยใช่ไหมพี่
เอาจริงๆนะ มันความจำอ่ะ มันเริ่มเลือนลางแล้วอ่ะ มันผ่านมาแบบหลายปีมากแล้วอ่ะ จะสังเกตว่าเวลาผม ผมเขียนเล่าหรืออะไรเงี้ย ผมก็เล่าเรื่องชีวิตปัจจุบันผมแหละ ผมก็แค่อยากเล่าชีวิตปัจจุบันให้เพื่อนฟังหรืออะไรเงี้ย บางทีมันก็เหมือนเป็นหมุดหมายอะไรบางอย่างเหมือนกันกับ กับตัวผมเองว่า ว่าแบบอยากจะเขียนบรรยายช่วงชีวิตปีนี้ใส่ลงไปแต่ว่าเล่าให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ยครับ อืม ก็ดีครับ
อ๋อ <laughs> ให้หวย
อ๋อ
มันเป็นความบังเอิญ
มันเริ่มจาก
เขาทำการบ้าน
อ่า
เมื่อสองงวดที่แล้ว <laughs> สองงวดที่แล้ว มันทำการบ้าน เอ่อ ครูให้เป็นตัว L แล้วเขาก็เขียนยังไงก็ไม่รู้ว่าตัว L พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กก็มันติดกัน แล้วมันดูกลายเป็นเลขสิบสี่ แล้วบีมเขากำลังไลฟ์อยู่
อืม
ก็มาส่องดูก็แบบ อุ๊ย ก็พูดเล่นขึ้นมาว่า เป็นเลขสิบสี่นะคะทุกคน แล้วมันออกไง
เราไม่ได้บอก
แล้วพอ
เราไม่กล้าบอก บอกแล้วเดี๋ยวมันเคลื่อน เราบอกว่าให้ตีกันเอง
เอาตีกันเอง อ่า เสร็จแล้วพองวดที่ผ่านมา
<laughs>
เขาออกเก้าหนึ่งเนาะ
อืม
น้องพีก็อีกแล้ว นางทำการบ้าน ครูให้ให้วงกลมเลขเก้า
อืม
แล้วในนั้นน่ะมันก็จะมีตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วเขาก็ให้เด็กอะวงกลมแค่เลขเก้า
ครับ
เขาก็วงเลขเก้าเลขเก้า แล้วก็มีอยู่วงหนึ่งอะ นางวงใหญ่ไปคุมเลขหนึ่งกับเลขเก้า
อืม
แล้วเขาก็บอกมามีดูสิอันนี้น้องพีวงใหญ่เลย เสร็จแล้วเอาก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แต่ไม่กล้าบอกใคร เพราะว่ากลัวว่าคราวที่แล้วถูกเดี๋ยวคราวนี้คนจะแทงหนักเนาะ
อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะเจ็บกันอะไรเงี้ย ก็รู้กันเองในในครัวเรือน
อืม
ปรากฏว่าป้าป้าทุกคนก็คือ
เอาไปแทง
ใช่
ใช่
ลอตเตอรี่ต่าง
ใช่
ๆ ไม่ได้เล่น เพราะเรารู้สึกว่าถ้าฉันเล่นก็คือไม่ถูกหรอก
แม่
เดี๋ยวคนอื่นจะไม่ถูกไป่ด้วยอะไรอย่างงี้
ใชๆเดี๋ยวจะไม่ถูกไปด้วย
ใช่ พอไม่ได้เล่นปุ๊บอ่ะ ป้าป้านานาก็คือได้รับกันไปหมดเลย
อืม อ๋อแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับเพราะว่างวดหน้าเนี่ยลูกผมปิดเทอมแล้วครับก็ไม่ได้ทำการบ้านแล้วเออไม่มีการบ้านก็ไม่มีเลขครับจบครับไม่ต้องตาม
ไม่มีการบ้าน เออ ค่ะพี่เขาบอกจะเอาน้ำแดงมาให้แล้ว
<laughs> อ่าโอเค อืม ดีครับดีครับสนุกสนุกเนาะอย่าไปเครียดมาก
ใช่ใช่กลัวเหมือนกันเดี๋ยวตามไปตามมาแล้วเดี๋ยวแบบเสียตังค์เนาะ
ใช่ใช่ใช่ มันแค่ความบังเอิญนะบังเอิญ
บังเอิญ
อืม โอเคโอเคโอเคครับครับ
ทำยังไง